ไฮไลท์ของวันนี้นะครับ พระเอกของเรานะครับ MF หนึ่งสองแปด ยนต์ขนาดเท่า หนึ่งสองสี่ นะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ มาพบอีกครั้งหนึ่ง กับช่องเครื่องอัดฟางมือสองนะครับ จากร้านลุงงานะครับ วันนี้เรามาทดสอบระบบ MF หนึ่งสองแปด นะครับ ยนต์ขนาดเท่า MF หนึ่งสองสี่ นะครับ หรือว่า แมสซี่ นั่นเองที่หลายท่านรู้จักนะครับ แมสซี่ เอ็ม เอฟ นะครับ M ก็ย่อมาจาก แมสซี่ นะครับ ส่วน F ก็คือ เฟอร์กูสัน นะครับ ที่มีเข้ามาในเมืองไทยนะครับ ก็จะมี อ่า MF นะครับ หนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ MF สองศูนย์ แล้วก็มีรุ่นใหม่เพิ่มขึ้นมาก็จะมี MF หนึ่งสองศูนย์ นะครับ MF หนึ่งสองสี่ แล้วก็ MF สองสองสี่ MF หนึ่งสองแปด แล้วรุ่นสุดท้ายที่เคยเห็นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือ MF สองสองแปด นะครับ ก็เป็นยี่ห้อที่มีคนนิยมใช้กันมากนะครับ เพราะว่าระบบหัวมัดไม่ค่อยจุกจิกนะครับ ตัวนี้ทำงานคล่องนะครับ อึดต่อฟางหนานะครับ ใครที่สนใจนะครับ เครื่องอัดฟาง แมสซี่ เฟอร์กูสัน หรือว่า แมสซี่ นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามนะครับ ทางร้านเราได้ เพราะว่าทางร้านมีเครื่องอัดฟาง แมสซี่ อยู่นะครับที่ร้าน ก็โทรมาที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ มีเบอร์โทรสองเบอร์โทรนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ทางร้านนะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ วันนี้นะครับ ทดสอบความพร้อมก่อนนำส่งลูกค้านะครับ จังหวัดสุรินทร์ในเดือนมีนาคมนะครับเครื่องทุกคันนะครับ จากทางร้านนะครับ เราจะเช็คจนแน่ใจนะครับว่าจะไม่มีปัญหานะครับถ้าลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี นะครับ สนใจเครื่องอัดฟางยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับ หรือว่าโทรสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าอยากให้เรารีวิวนะครับ ก็ได้นะครับ เราจะนำเสนอนะครับ ตอนนี้นะครับที่ร้านก็ มีเครื่องอัดฟางให้ ทุกท่านได้เลือกชมนะครับประมาณสิบกว่าคันนะครับ ก็มีนิวฮอลแลนด์มีอินเตอร์แล้วก็มีแมสซี่นะครับ ใครที่อยู่ใกล้หรือว่าไกลนะครับก็สามารถแวะเข้ามาได้นะครับ เรายินดีให้คำแนะนำ สำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าเป็นมือเก่านะครับ ก็เข้ามา เที่ยวเล่น กับร้านเราได้นะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับขอบคุณนะครับ